ท่านรู้เปล่าคนเราน่ะถ้าอัลลอฮฺไม่แคร์อัลลอฮ์บอก I don't care กูไม่สนมึงแล้วลาอุบาลี อาลามะตุอิอรอดิลลาฮิลอับดานบีบอกเครื่องหมายที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺไม่แคร์บ่าวแล้วไล่แล้วมึงไปเลยใส่หัวไปเลยท่านรู้เปล่าอะไร อิชติกอลูฮูบิมาลายะนี อัลลอฮ์จะให้ชีวิตเขาสาละวนอยู่กับเรื่องไร้สาระ ท่านไปดูชีวิตวัยรุ่นดิซื้อรถมามันซื้อกุศาเก็บตังค์ขายที่มาได้700,000ซื้อรถกระบะให้มันคันหนึ่งมันถอดล้ออันนี้ไปเปลี่ยนกับเพื่อนมันเอาล้ออันนู้นไปไว้บนหลังคาเอาล้ออันนี้มาสลับกับอันนี้เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวยางไม่มีเดี๋ยวเหลือล้ออย่างเดียว จะเล่นอะไรอ่ะ คิดดิคิด อิชติกอลูฮูบิมาลายะนี อัลลอฮ์จะให้ชีวิตสารวนอยู่กับเรื่องไร้สาระเรื่องไม่มีประโยชน์ ทำไมไม่มีประโยชน์รู้ได้ไงเพราะอาคิเราะห์นี่ไม่ต้องการล้อแม็ก เรื่องอาคิเราะห์อะไรที่ต้องรู้ ฮาลาลูฮาฮิซาบนวะฮารอมุฮาอิกอบนถ้าของฮาลาลของดุนยออัลลอฮ์สอบ แต่ถ้าของฮารอมไม่ต้องถามอัลลอฮ์ลงทัน นี่มันชัดเจนที่นบีบอก แล้วมึงจะบอกว่าของฮาลาลกระตังฉันไม่ได้ขโมยใครมานั่นแหละอัลลอฮ์จะสอบแก ว่าแกเอาเวลาไปไร้สาระทำอะไร วะอินิมรูอุน ซาฮบัตอันฮุซาอะตุน คนคนหนึ่ง เวลาหนึ่งช่วงหนึ่งหายไปจากชีวิตเขาเนี่ย หายไปเรื่องอะไร ฟีมาลาคูลิกอละในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเวลาให้เขาทำเรื่องนี้ อัลลอฮ์ให้เราใช้เวลาไปละหมาดอังซีซิเกตมั่งอ่านกุรอานมั่งไม่ต้องรอรอมฎอนบางคนบอกกูจะได้อ่านรอมฎอนแล้วจากกุรอานแล้วรอมฎอนจะมาไม่ต้องรอกุรอานมันต้องอ่านทุกวันไม่ทำนะเช็ดนาฬิกา เช็ดของสะสมเช็ดไม้สัก เช็ดตู้โชว์ตู้ริยะที่อาจารย์คอนดูนบอก บาปสองชั้น ซื้อมาบาปแล้วอ่ะ แล้วเอามาโชว์อีกบาปชั้นสอง เพราะมันของไร้สาระ ถ้าซื้อมาใส่ถ้วยชามใส่เสื่อใส่ที่นอนไม่ว่ากัน นี่แขกมานี่เอาหมอนมาให้แขกนอนดูไม่ได้เลยไหนละเครื่องหมายเนี่ยคนศรัทธาโลกหน้าและอาคิเราะห์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ดูไม่ได้เลยมันการยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรฟัลยุกริมดอยฟะฮูแขกมาไปดูหมอนเอาโมลาดูไม่ได้เลย แต่ในตู้มันมีเครื่องลายคามมีอายะกุรอานใส่เครื่องลายคามด้วยนะมีนาฬิกาหมุนๆอย่างนี้ด้วย เอาไปปูเป็นสัจดะห์ก็ไม่ได้เอาไปกินข้าวก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยใส่ในตู้บางคนเอาของชำร่วยที่ได้ตามงานวลีมะห์นะไปใส่ในตู้ไม้สัก70,000 กว่า นี่คือเรื่องจริงที่พวกเราทำกันในชีวิตประจำวัน ฮุบบุดดุนยาวะมาฟีฮาเราหลงแล้ว